อุ๊ยต้นหอมโม อมีนา แฉดาราหนุ่มชอบชวนไปบ้าน เซฟรูปมาสไลด์หนอน มีประเด็นทั้งเรื่องราวฮาๆดราม่าต่างๆอยู่บ่อยครั้ง อย่างแจ็คแฟนฉัน แต่เขาก็ก้าวข้ามผ่านมาได้ดี มีแฟนคลับเพื่อนพี่น้อง และครอบครัวให้กำลังใจอยู่เสมอ แต่ล่าสุดหนุ่มแจ็คถูกเมาส์แบบจัดหนักจัดเต็ม จากต้นหอมศกุนตลา กับโม อมีนา ในรายการตอนโม อมีนาจัดให้เปลือยกายเปลือยใจในออนเซ็นเผยแพร่ผ่านทางช่อง YouTube ของต้นหอม ซึ่งมีบางช่วงบางตอนที่โม อมีนาเผยว่า แจ็คอะเคยจีบโม แล้วจากนั้นก็เป็นเพื่อนกัน เพราะว่าหนูไม่ชอบ ต้นหอมพูดต่อว่า แจ็คเคยจีบโม จีบโมไม่พอ มันยังเอารูปกูไปสไลด์หนอนอีก ในวงการคือมึงต้องการเก็บทั้งหมดเลยใช่ไหม ด้านโมบอกว่าตอนแรกแจ็คจีบโมอะแจ็คชวนโมไปบ้านอย่างเดียวเลย เอะอะเล่นเกมบ้านเราไหม บ้านเราโซฟานุ่มนะ บ้านเราทีวีใหญ่ บ้านเราเกมเยอะมาก แล้วพอเราไปปุ๊บเขาก็คือหน้าแดง มันจะมีแช่พูลวิลล่าอะไรกันแบบนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ